สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Mini Random วันนี้คือ ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support เลยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วมาเช็ค Energy กันนิดนึงเนาะ เราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณหรือว่าอาจจะอยู่ในชื่อในนามสกุลของคนคนนั้นก็ได้นะ เจ็ดตัว <laughs> ขึ้นตัว G กับ M แล้วนึกถึงกามิน ช่วงนี้ <laughs> ดูบ่อยดูมากแล้วก็จะอิน ฟุ้งฟิงตามเขาไปด้วยเนาะ G M P Q Y V K มาค่ะ ไหนมาดูสิ ใครจะเข้ามาตกหลุมรักคุณนะคะ พี่ไพ่บอกหน่อยสิคะ ให้พี่ไพ่บอกหน่อยเนาะ ว้าว มาจริงนะเนี่ย ไม่ได้มาเล่นๆเลยนะคะ Nine of Cups นะคะ หืม Nine of Cups เราเหมือนได้ยินเหมือนกับ พี่ไพ่บอกว่าเขาจะ treat ปฏิบัติกับคุณเหมือนคุณเป็นเจ้าหญิงเลยอะ่ะ อุ้ย น่ารัก น่ารักเกินปุยมุย อุ้ยตื่นเต้นอะ เขาตื่นเต้นเหรอฮู มา มาจริงมาจังมารัวนะคะ The Chariot นะ ตื่นเต้นจังเลยอะ ทำไมถึงรู้สึกตื่นเต้น โอ้ ไม่ <laughs> ทุกคนเห็นไหม The Lovers โอ้ย <laughs> Soulmate Twin Flame เอ่ยใดๆเอ่ยนะคะ จัด โอ้โห จัดหนักจัดเต็มหวานเชื่อมหวานเจี๊ยบแน่นอนคลิปนี้นะคะ ชื่นใจเลยค่ะ คนอ่านนี่ ยิ้มแก้มแก้มเป่งไปแล้วนะคะ อืม ช่วงตอนที่เขาจะเข้ามาเหมือนเขาจะลังเลนิดๆนะ ลังเลไม่ใช่ไม่แน่ใจนะคะ แต่เหมือนแบบเขาตื่นเต้นน่ะ เขาเขาเจอคุณแล้วเขารู้สึกเหมือนแบบตัวคุณมีอะไรบางอย่าง มีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่เขาแบบชอบมากๆอ่ะ ชอบมากๆ มันมีทั้งความคอนทราสต์นะ แบบ มีความต่างที่ เอ่อ ยังไงดี คือมันมันจะไม่ใช่แบบว่า perfect น่ารักเรียบร้อยทุกอย่างอะไรอย่างนี้เนาะ แต่มันจะมีแบบว่าเช่น มีความกวนโอยอยู่ในตัว <laughs> มีความกวน มีความน่ารักอะไรเงี้ย ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะ เออ ดูสวยเนาะ แต่แต่งตัวเปรี้ยวก็ได้ แต่งตัวเรียบร้อยก็ได้นะคะ เอ่อ ยังไงดี เข้าในสภาวะแวดล้อมในหลายๆที่ได้ เช่น ไปเที่ยวก็ได้ ชวนเข้าวัดก็เข้า ไปร้านหนังสือก็ได้ ร้านกาแฟก็ได้ คาเฟ่ก็ได้ ชวนไปปีนเขาก็ไป <laughs> คือ ยังไงดี ดูแลดีหมด ดูแลดีหมด ไปได้ทุกที่ทุกอย่าง เอ่อ เรารู้สึกเขินเขินอะ ทำไมเขินขนาดนี้ก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆต้องมีอะไรบางอย่าง นอกจากบุคลิกที่เราบอกไปแล้วเนี่ย มันผสมกันแล้วมันเป็นความแบบ อืม ไม่ perfect แต่ perfect <laughs> ฟังดูเหมือนกลๆนิดๆเนาะ มัน มันมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยที่เขา เขาชอบอะ ชอบไปหมดเลยอะ อยากจะเรียกคำนี้จัง ชอบไปหมดเลย ตรงนี้ก็น่ารัก ตรงนี้ก็น่าเอ็นดู เวลาโกรธก็ เออ ดู ดูฮอตไปอีกแบบนึง เวลางอนก็ดูตะมุตะมิดี อะไรอย่างนี้ มันมีความแบบ อืม มันมีความผสมกันอะแบบไม่ตึงจนเกินไปนะคะ ใน ใน ในความรู้สึกในโมเมนต์ที่เขา เขารู้สึก เวลาเขามองมาที่คุณเนาะ เห็นแล้วก็แบบ จิตใจหวั่นไหว เห็นแล้วรู้สึกว่าจะทำยังไงดีนะที่จะมีโอกาสได้พิชิตใจคุณ แต่ในทั้งหมดที่เราบอกไปไอ้นู่นนิดนี่หน่อยของคุณอะ พอเขารวมๆแล้วอะเหมือนพอเขาให้คะแนนแล้วเหมือนเขาตกใจอะมัน มัน มันเยอะเกิน เกินกว่าที่เขาจะคาดว่ามันจะมีอยู่ในคนคนหนึ่งอะเหมือนแบบคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาคิดว่ามัน มันน่าจะมาจากหลายๆคนอะสมมุติเหมือน ถ้าเขาเอ่อมีดาราหรือมีนักร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยคนที่เขาชื่นชอบอะเขาอาจจะเออคนนี้ชอบคนนี้ที่บุคลิกแบบนี้ชอบความหวานของคนนี้ชอบความเปรี้ยวของคนนี้ชอบความคล่องตัวของคนนี้ชอบตาคนนี้ชอบจมูกคนนี้ชอบหุ่นคนนี้อะไรแบบเนี้ย แต่คุณมันเหมือนเป็นแบบ total package อะเป็นแพ็กเกจที่แบบพอรวมปุ๊บแล้วแบบเฮ้ย มันไม่น่าจะรวมกันได้มันก็ได้ แล้วมันก็ดีด้วยแล้วมันก็ดีมากด้วยนะคะดีจนทุรนทุรายเลยนะเราอยากใช้คำนี้โอ้ยเราเขินนะ เขินไม่หยุด อืม เอ่อเขาในในมุมของเขาใน part ของเขานะคุณเป็นอะไรที่แบบ เหมือนเหมือนองค์หญิงจริงๆอ่ะองค์หญิงในความหมายก็คือเลอค่าเนาะผู้ฟังถ้าเป็น เอ่อ ผู้ชายหรือผู้หญิงหรือเพศใดกลับให้เรานิดนึงนะคะเราบางทีเราจะเผลอพูดลักษณะของผู้หญิงเยอะเนาะ เอ่อ ความเลอค่าของคุณมัน มันเทียบไม่ได้กับตัวเขาในในความรู้สึกของเขาเนาะเขารู้สึกเหมือนกันเหมือนกับว่าถ้า ถ้าเอามาเทียบกันอะยืนกัน side by side ข้างๆกันอะเขารู้สึกเหมือนตัวเขาจะเล็กกว่านิดนึงอะใน feeling ของเขานะหรือแบบว่าลักษณะแบบนี้ขนาดเขายังชอบเลยคนอื่นต้องชอบแน่ๆเลยแล้วก็น่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆน่าจะมีคนมาแจกขนมจีบมาแหย่มานู่นมานี่อะตลอดหรือว่าแบบต้องต้องมีให้เขาเห็นน่ะเขาถึงแบบ แอบแบบว้าวุ่นใจกังวลใจว่าเอ๊ะหรือเขาจะมีมากพอให้ ให้คุณเป็นผู้เลือกได้ไหมสามารถไหม แต่ถึงจะคิดอย่างนั้นแต่เดินหน้าเต็มที่นะคะเต็มแบบ เต็มเหมือนแบบเหมือนกลัวคนแย่งอะ่ะคือในในฟีลลิ่งของความตุ้มตุ้มต่อมต่อมก็ ก็ลุยก็จัดหนักจัดเต็มจัดจัดเวอร์วังนะคะหวัง หวังไว้เป็นอย่างยิ่งในใจเลยนะเขา ในฟีลลิ่งนางอะอยากได้อยากได้นะคะอยากได้ อยากได้คุณ คำว่าอยากได้อย่า <laughs> อย่าติดเลทนะในคำว่าอยากได้คุณคือแบบว่า ชอบคนอย่างนี้อยากอยู่กับคนแบบนี้รู้เลยเห็นอนาคตเลยว่า อยู่ด้วยจะต้องมีความสุขมากๆแน่ๆมันเป็น เอ่อความแมทช์อะไรบางอย่างที่เขามองหามานานนานแล้วเขาก็แบบเออได้เจอสักทีเขารู้สึกเหมือนแบบ คุณกับเขาเข้ากันได้ดีอย่างน่าประหลาดนะคะในอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างอะไรกันแบบไหนนะแต่เหมือนแบบ เฮ้ยมันได้อะมันมันอยู่ใกล้แล้วมัน มันมันสนุกมันไม่ต้อง เหนื่อยเลยเนาะไม่รู้สึกเหนื่อยเหมือนจีบคนอื่นเลย ไม่รู้สึก ต้องปรับปรุงตัวเองอะไรมากนัก คือได้ทั้งเป็นตัวเองความสุขก็ได้แล้วก็มีเรื่องอะไรตื่นเต้นตลอดเวลานะคะเขาสนุกที่ได้ที่ได้แกล้งคุณเขาสนุกที่ได้อยู่กับคุณสนุกที่ได้ใช้เวลาร่วมกันแล้วก็สนุกมากๆเวลาเขาแอบมองคุณทำงานอะหรือว่า เอ่อได้รู้ว่าความฝันของคุณทำอะไรอะ เอ่อประกายตาของคุณเวลาคุณพูดถึงความฝันหรืองานอะ มัน เซ็กซี่มันเท่มากๆเลยในในความรู้สึกของเขาอะเขารู้สึกแบบเฮ้ย ไม่ไม่เคยเห็นคนที่ มี เอ่อ แววตาที่เป็นประกายแบบเนี้ย มันเป็นเหมือนคนที่มี passion อะไรบางอย่างในตัวแล้วก็แบบ พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะได้ทำสิ่งที่ตัวเองรักทำแล้วก็มีความสุขกับ กับสิ่งนั้นตรงนั้นจริงๆอ่ะเขารู้สึกเหมือนกับว่าแบบอือหื ขนาดงานคุณยังตั้งใจมุ่งมั่นมีความสุขทุ่มเทขนาดเนี้ย แล้วคนข้างใจอ่ะ คุณก็น่าจะดูแลเขาได้แบบนี้แหละ แล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะ คุณทำตั้งแต่ตอนที่น่าจะยังไม่ได้ มีคอมมิชเมนต์อะไรกันมากด้วยซ้ำ คือแบบความน่ารักของคุณมันมันเริ่มต้นตั้งแต่การรู้จักกันเลย มันมันเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ ครั้งต่อมาที่ได้เดท ระยะเวลาที่ได้ใช้ร่วมกันน่ะ เขาเห็นแต่ part ที่เป็นความน่ารัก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 ของคุณได้ตลอดเวลาเลย จะจะเป็นแบบไหนก็รู้สึกเหมือนแบบ อืม รู้สึกเหมือนตัวเองโชคดีจังเลยเนาะ ที่ได้รู้จักคนแบบนี้ ที่ได้มีโอกาสได้เห็นมันเหมือน มันเหมือนกับคนที่ ไม่ไม่เชิงถอดใจเนาะ แต่เหมือนกับคนที่ชินกับโลกที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์อะ หรือว่าโลกที่ เอ่อ มีทางเลือกเยอะ มีความเป็นแคชชวลแบบไม่ค่อยจริงจังอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นโลกที่แบบสนุกไปวันๆอะ แต่เนี้ยเหมือน เหมือนเขาเจอของจริงเป็นครั้งแรกอะ อะไรเป็นอะไรที่จริงจังแต่ไม่ได้แบบว่าซีเรียสจนมันเด็ดขาดจนมันขาดผึ่งนะ มันมันแบบ ตรงไหนจริงจังก็จริงจัง ตรงไหนเล่นก็เล่นนะคะ ตรงไหน ตรงไหนควร soft ก็ soft ตรงไหน ตรงไหนควรที่จะขึงขังมั่นคงเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยก็มี แล้วก็ในความเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ประสบความสำเร็จหรือมีท่าทางอะมีวี่แววว่าจะประสบความสำเร็จขนาดเนี้ย มันทำให้ตัวเขาอะค่ะ อยากที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาเลยนะคะ จากที่ตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ค่อยกล้าออกตัวมากเนี่ย ก็จะเริ่มออกตัวมากขึ้นเรื่อยๆ มีความจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนแรกถ้าคุณเจอคุณคุณจะนึกไม่ออกเลยว่าแบบจริงเหรอ เหมือนเหมือนพูดเล่นอะลักษณะเวลาเขาพูดอะเหมือนเหมือนพูดเล่นอะเหมือนไม่เหมือน friendly เฉยๆอะเลยแบบไม่ค่อยแน่ใจว่าใช่หรือเปล่า แต่ถ้าคุณมองดีๆ คุณจะสัมผัสว่า action กับคำพูดของเขาอะมันค่อนข้างจะ match กัน มันอาจจะแบบไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แต่แบบบทเขารุกเขาจะรุกคุณเร็วอะเร็วจนคุณแบบเฮ้ยมันมันเร็วไปหรือเปล่าทำทำไมมันเริ่มพูดเรื่องอนาคตกันกันใกล้ขนาดนี้หรือว่าแบบเอ่อคุณอาจจะ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ใน moment ที่กำลังหาแฟนหรือว่าแบบไม่ใช่ไม่ใช่งั้นสิ คือก็หาหาใครก็ได้แหละเนาะ คือแบบได้มีความสัมพันธ์ได้แต่ไม่ไม่คิดว่าแบบว่า มันจะเป็น commitment ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างฉับพลัน ซึ่งเขามาในใน type นั้นแบบนั้นเหมือนเป็นคนที่แบบว่าเจออะไรแล้วชอบแล้วแล้วหยุดเลยแล้วเอาเลยแล้วจะจัดการทำทุกวิถีทางให้ได้มา เขาจะเป็นคนแบบนั้นนะคะ คือแบบ เห็นละชอบละรู้สึกแบบผ่าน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 เช็คกี่หัวข้อก็ผ่าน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 คือแบบ <laughs> เขาเรียกอะไรนะรวบรัดตัดตอนก็แบบ อืมไม่ไม่ถึง ถ้าจะพูดคำว่ารวบหัวรวบหางก็อันนั้นก็จะเออเดี๋ยวจะผิดความหมายไปสักหน่อยแต่คืออารมณ์ประมาณนั้นแหละรวบตึงเออพูดแบบนี้ค่อยน่ารักขึ้นมาหน่อย <laughs> อารมณ์ว่าเออนะเจอแล้วแหละเจอของดีแล้วเจอคนที่ดีแล้วนะคะก็เริ่ม เริ่มรู้สึกเหมือนแบบไม่ไม่อยากเล่นสนุกอะไรไปวันๆอีกแล้วอะที่เคยสนุกที่เคยมี part friendly อะ ไม่อยาก friendly แล้วอะคือ friendly มันจะไปได้เรื่อยๆใช่ไหมเขาเขาก็อยากหยุดที่ใครสักคนเหมือนกันอะคือหยุดแล้วก็แบบ มีชีวิตด้วยกันต่อไปยาวๆอะไม่ได้อยากแบบเรียนรู้ใครไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหรือว่า สนุกตื่นเต้นแล้วก็วน loop สนุกตื่นเต้นแล้วก็วน loop คือมัน มันเหนื่อยเนาะ ไอไอไอ feeling ที่เหมือนแบบอะดรีนาลีนหลั่งฟืดขึ้นมาแล้วก็ drop แล้วก็หล่นขึ้นอีกแล้วก็ drop อะไรเงี้ยเขาอยากได้อะไรที่มันสม่ำเสมอละ แล้วพอเขาเจอคุณเขาแบบ ตั้งเป้าหมายแล้วเนาะล็อกเป้าหมายละแล้วเขาก็พุ่งเต็มที่ของเขาละเดี๋ยวเขาจะแบบเดินเดินให้คุณเห็นชัดๆเลยหรือว่ามีปฏิกิริยาคือแบบ มายังไงก็รู้อะคือแบบคุณจะไม่งงเหมือนตอนแรกหรือว่าไม่แอบสงสัยในใจว่าแบบใช่หรือไม่ใช่จากที่ เอ่อดูเหมือนจะลังเลไม่ใช่ลังเลหรอกไปกลับไปคิดกลับไปตั้งหลักว่าจะทำยังไงดีจะจะเข้ามาหาคุณ ในวิธีไหนที่คุณจะไม่หนีเขา <laughs> ไม่ตกใจ เอ่อคุณจะยอมรับเขาแล้วก็เหมือนแบบ เหมือนหาวิธียังไงก็ได้อะให้ให้ให้มีโอกาสได้คบแล้วถ้าได้คบก็คือจะต้องทำยังไงก็ได้ที่จะประคองความรักเนี้ยให้นานที่สุดอะ มันไม่ใช่เป็นความ ความสนใจที่ เป็นอะไรที่ฉาบฉวยหรือวูบวาบนะแต่คือเขามองเขามองความสุขระยะยาวระยะไกลอ่ะเขาอยากเห็นเส้นทางชีวิตของเขาเป็นแบบนั้นน่ะเขามีโอกาสได้พบได้เจอคุณแล้วเนาะเขาก็อยากเหมือนแบบอืมอยากชวนเนาะอยากชวน มีโอกาสไหมเขาก็คิดว่าเขาก็น่าจะไม่ไม่ด้อยไปกว่าใครหรอก ไอ้เรื่องเรื่องบางเรื่องอาจจะเทียบไม่ได้หน้าตาเงินในกระเป๋าอาชีพการงานอะไรอย่างเงี้ย อาจจะไม่เท่าคนอื่นที่มาจีบคุณหรอกแต่ถ้าเป็นในเรื่องของทางใจเนี่ย เขารู้สึกว่าเขาไม่น้อยไปกว่าใครหรอกดีไม่ดีเขาในในฟีลลิ่งของเขาเนาะเขารู้สึกเหมือนเขามีมากที่สุด <laughs> นางมั่นใจ ฉันเนี่ยรักเธอที่สุดละ ถ้าเทียบกับคนทุกคนของเธอ เชื่อฉันเถอะฉันรักเธอที่สุดแล้วนะคะ ในคำว่ารักเธอที่สุดแล้วเนี่ย ความน่ารักคืออะไรรู้ไหม ความน่ารักคือรักของเขาอะมันอาจจะ คือถ้าเป็นไปเทียบบริบทอะไรที่มันเป็นสิ่งของอะมันอาจจะไม่ไม่ luxury ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีเงินพาคุณไปกินร้านหรูบ่อยๆนะคะก็คงอยากพาไปบ้างเท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยหรือว่าศักยภาพของเขาจะทำได้ เอ่อ แต่มันจะแบ่งเป็นสอง part นะ part แรกคือถ้าช่วงเนี้ยเขายังไม่มีเขาจะพยายามไปทำตัวเองให้มีแล้วก็ดูแลคุณให้ดีที่สุดแต่ถ้าจังหวะชีวิตมันยังไม่ถึงอ่ะเขาจะดูแลเรื่องทางใจก่อนเขาจะ support ทาง emotion เอ่อความรู้สึกของคุณก่อน ก็คือจะเป็นทีมที่ดีจะเป็น partner ที่ดีให้กับคุณ จะอยู่ด้วยกันแบบร่วมทุกข์ร่วมสุขอ่ะไม่ใช่เข้ามาเพราะว่าอยากได้ความสุขหรือว่าอยากได้ อะไรบางอย่างจากคุณชั่วครั้งชั่วคราวแต่อยากเป็นความสุขของของกันและกันตลอดไปและก็พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างในวันที่คุณทุกอกทุกใจด้วยนะคะเป็นที่พึ่งพาให้กับคุณได้ด้วย ไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนอะไรความทุกข์ของคุณก็จะคือความทุกข์ของเขาส่วนความสุขของคุณจะมีเขาหรือไม่อันนี้เขาไม่ไม่เรียกเครดิตไม่ ไม่ได้หวังอยากได้อะไรนะคะแค่ รู้สึกได้รักใครสักคนรู้สึกดีกับใครสักคนก็อยากเห็นชีวิตของคนคนนั้นนะเจริญเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะคะถ้าเขามีโอกาสได้หนุนคุณได้ปั้นคุณได้ทุ่มเทได้ทำอะไรสักอย่างเพื่อคุณนะคะ ให้คุณได้มีความสุขมากขึ้นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง หรือเรียกอีกอย่างได้ว่าเขาสามารถเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างได้เพื่อความสุขของคุณนะคะอาจจะไม่เต็มร้อยนะแต่คือแบบ เต็มที่ในความรู้สึกของเขาอะเขาเขายอมนะคะยอมทำอะไรก็ได้อะแค่หวังที่จะเห็นรอยยิ้มของคนที่เขารัก สักครั้งนะคะหรือแบบตลอดไปยาวนานหรือ เอ่อการได้ยินเสียงหัวเราะของคุณอะมัน มันเป็นรางวัลชีวิตที่ดีที่สุดสำหรับเขาแล้วอะในสิ่งที่เขารู้สึกเนาะ เอ่อ เรา เราชอบพลังงานเขานะพลังงานเขาว่าความรักอะเยอะเยอะแบบ เยอะแบบไม่น่าเชื่อดูดูเหมือนจะไม่น่ามีตอนแรกหนูดูเหมือนจะมีน้อยนะคะเพราะดูทรงเหมือนนางจะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยมั่นคงแต่ไปไปมาๆเหมือนแบบ มันเปลี่ยนคนเหมือนกันเนาะบางทีความรักมันเปลี่ยนคนเหมือนกันมัน เขาเรียกว่าอะไรการที่เอ่อเขาได้เจอกับคุณอ่ะมันทำให้เขารู้เลยว่าเขา เขา เขาน่าจะดีได้มากกว่าเนี้ยเขา เขาอยาก เขาอยากยืนอยู่ข้างคุณแล้วคุณภูมิใจที่มีเขาอยู่ในชีวิตนะหรือว่าอย่างน้อยอ่ะเขาอยากทำให้คุณรู้สึกว่า เอ่อเอ่อคุณโชคดีที่มีเขาเหมือนที่เขารู้สึกว่าเขาโคตรโชคดีเลยที่ชีวิตเขาได้พบกับคุณน่ะมันจะเป็นทรงอะไรประมาณนี้เหมือนแบบคุณไม่รู้ตัวหรอกว่า energy ดีๆสิ่งดีๆที่ที่คุณมอบให้เขาทะล้นทะลักมากมายก่ายกองฉ่ำใจไปหมดเนี่ยคือแบบ เขาโคตรจะซาบซึ้งเลยแล้วก็รับรับมันได้เนาะรับรู้ได้ถึงความรู้สึกรับรู้ได้ถึงทุกสิ่งอย่างทุกความดีงามที่คุณได้ทำ แม้ว่าคุณไม่เคยเอ่ย ขอหรือว่าอยากให้ตอบแทนอะไรใดๆยิ่งไม่ขอยิ่งให้แบบเนี้ย ใจเขายิ่งฟูแล้วก็ยิ่งมีพลังในการแบบอยากทำความดีอยากทำสิ่งดีๆให้กับตัวคุณ ให้มากเพิ่มขึ้นไปอีกอะ มันเป็นฟีลลิ่งของ อืม คนที่รักแล้วก็พร้อมที่จะดูแลกันไปในระยะยาวเนาะ ไม่ ไม่ทอดทิ้งกันในวันที่ยากลำบาก แล้วก็ พยายามที่จะหนุนนำกันอยู่เคียงข้างกันคอยบอกคอยเตือนเนาะอันไหนดีไม่ดี คอยคอยดูแลกันและกันน่ะดูแล ดูแลใจ ดูแลความสุขความทุกข์ไม่ใช่แค่ตัวคุณนะครอบครัวเขา ครอบครัวคุณ ก็จะช่วยกันดูแลมันเป็นแบบมันเป็นเหมือนมวลความรักก้อนใหญ่มากๆที่มันแบบมันแผ่กระจายไปไม่ไม่หมดไม่สิ้นนะคะคนนี้มีพลังงานความรักเยอะอบอุ่นนะมาทรงอบอุ่นมาทรงห่วงใยมาทรงดูแลมาทรงคอยป้องกันเลย อืม ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะว่าถ้า ถ้าคุณสองคนได้ ได้มารักกันจริงๆเนาะอย่างอย่างที่เขาคิดไว้เนี่ย เรารู้เลยว่ามันมันจะดีกว่าที่เขาคิดแล้วมันก็จะดีกว่าที่คุณคิดซะอีกนะคะ อ่านแล้วก็เขินแทน <laughs> ขอบคุณนะคะที่แบ่งปันพลังงานดีๆให้กับเรานะ อันนี้ถ้าใครยังไม่เจอก็ขอให้เป็นคนที่กำลังจะเข้ามานะคะส่วนใครที่เจอแล้วก็ขอให้ความรักของคุณเนี่ย คล้อยตามไปเป็นในลักษณะที่พี่ไพ่บอกเลยเนาะขอให้เจอคนที่ดีแล้วก็น่ารักแบบนี้เลยนะคะขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สุขกายสุขใจบ๊ายบาย